โลหนึ่ง
3 โล 1
สวัสดีครับ
3 โล 2
FC วันนี้พา FC มากินทุเรียนร้านเฮียรักเกมมะปรางทุเรียนหมอนทองอีกแล้วนะครับผม พิกัดรามคำแหง
3โล 8
166 ตลาดธารกร
เอา
แยกที่ 4 นะครับผมวันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ
มาไป
190 บาทนะครับผม
เอาลงนี้แยกนะคะ
มาเจอคิวนี้นะครับ 4 ลูกเลยนะครับเนี่ย
2 โล 6
จัดเต็มเลยนะครับ
คิดแยกเงิน
แยกเงินเงินแยก
คิดเงินแยกมา
คิดแยกเงิน ใส่กล่องเหมือนกันปะ
ตอนนั้น ประกอบก็ปึ๊บ
หรือว่าใส่ถาดโฟมไหมล่ะคะพี่ ถาดโฟม
เอาถ่ายรูปมา
แต่เอากล่องแกะได้
เอาโฟมมาห้องเนี่ยเดี๋ยวไอ้จะบอกเราฟ้าจะบอก โอ้ย
แม่ค้าไม่พอใจแล้ว
สะดุ้งสะดุ้ง
เฮ้ย
<laughs> โอ้ ขอบคุณครับ เหลือง
สวยพี่ เป็นอะไรที่ Amazing
อาราเบ้มาก เป็นอะไร
อาราเป้มาหลายคนเราบอก
เท่าไหร่
<laughs> ทุเรียน
เอาอาราเป้เลย
ทุเรียนอาราเบ้
อ่ะ สามลูกแรกเท่าไหร่พัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
1,099ลดป่ะ
<laughs>
10 โล 1 ขีด 1919ค่ะ ลดป่ะ
19ถ้วน
ของหนูอันนี้2 โล 4 490 490 บาท
ขอบคุณครับ
งามบ่พี่เบา
งามงามครับ เหลือง
490
นี่ครับ สแกน QR code จ่ายพร้อมเพย์ได้เลย นะพูดหน่อยๆกับงามเหลือง ไส้แห้ง เม็ดขึ้นทางด่วน
รีบ
<laughs> ลูกค้าบอกว่าอะไรนะ มือไลฟ์สดอยู่ปั๊มน้ำมันแล้วใช่ไหม <laughs> ไลฟ์ตลอดนะ อัปเดตรถติด
มา
โอ้โห ขอบคุณครับ สวย ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวโพสเข้าบัญชีนี้
เยอะมากเลย เอาข้างล่างก็มีอยู่ด้วยว่ะ
มีหนึ่งเข่งครับ
มา
นี่
ดูผู้ใหญ่เบา
นะ มาดูลูกนี้ครับ โอ้โห
มาดูลูกนี้ครับ
ภูสวยมากนะเนี่ย 1 2 3 4 ภูใหญ่เลย
แต่ผู้ใหญ่ มาดูเนื้อกันนะจ๊ะ
แบ่งไว้ กับสุดยอดลีลาการปอกนะครับผม แบบเทพๆมืออาชีพ
เอามาเว้ากันครับ
ว้าวเลยนะครับมา
หนึ่งสองฮึบ
โอ้โห ขอบคุณครับ
เลยกล้องเลย
เหลืองน่าทานไหม <laughs> ขอบคุณครับสวยจริงๆ
เปลือกบางนะครับไป
มาเลยนะครับพิกัดรามคำแหง166 ตลาดธารกรนะผมร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะครับ วันนี้190 บาทนะครับ ราคาขายมาก่อนได้ก่อนครับผม นี่ ภูที่สอง ทุเรียนไหมครับแม่สวยๆเลยครับ
พอทุเรียนมาแม่งเราก็ไม่ค่อยสบาย
ครับมาแม่ ฮะ
ไม่มันไอ
อ๋อ เดี๋ยวก็หายแม่
ถูกลอตเตอรี่ไงก็เลยมาขึ้น
นั่นไง
ไปละแต่จอดรถโลตัสโลตัสด่าไหมอ่ะ
ทำไมแม่ดวง
ขายหวยนะด่า
<laughs> อยากมีโมเมนต์แบบนั้นบ้าง
ดูทุเรียนรูปหัวใจไหม
เฮียนะ <laughs> จับขอบคุณครับ
ทุเรียนรูปหัวใจ เอานี่ไง
สวยสวยครับ
ไป อากาศร้อนนะครับ
อันนี้ ซื้อไปฝากใช่ไหมครับเนี่ย
ที่ไปกิน
อ๋อ
ไป
ก็เราจะทานปุ๊บไก่ เขาเอา ไม่
เดี๋ยวแยกไหมแยกเขียนได้เขียนใส่ถุงไว้ไหมพี่
พรุ่งนี้แกะกินเลยจะได้กิน ฮะ
เขียนใส่ถุงไหม
ที่บ้านไม่ต้องเขียนนะ
โอ้โห เป็นมันๆเลย มาเลยนะครับ นี่ สาก
ทุเรียนจัด ตอนนี้ทุเรียนจันออกแล้ว จันได้ไหม
อันนี้ระยองครับ
ระยองครับ
นี่ได้บ่าวเบอร์โทร
อ๋อ นี่เบอร์โทร 082-270-5369
แล้วก็เบอร์ไลน์
แล้วก็เบอร์ไลน์ 098-176-6865 นะครับผม เบอร์นี้ตลอดนะ เนี่ยรักใช้ประจำนะผม
ใช่ครับใช่
ไม่มีเปลี่ยน ถ้าโทรไม่ติดก็โทรบ่อยๆนะครับผม อาจจะสายไม่ว่างนะ ชนกันหมดอะ ไม่งั้นก็เข้าไปสั่งในแฟนเพจ ทุเรียนหมอนทอง
เดี๋ยว
ร้านเฮียรักทุเรียนหมอนทองนะครับผม ถ้าแม่ เจ๊มีเวลาจะไปอ่านแชทแล้วก็ตอบนะผม ส่งเฮีย <laughs> ที่เฮียของเพื่อน พอแล้ว ที่เฮียของเพื่อน
งามบ่
งามงามครับ
มันเป็นเนื้อที่
โอเค หอมหอม
Amazing
เปลี่ยนเชียงเปลี่ยนเชียง
ทุเรียนมันเนื้อมันแน่นทำยังไงก็ไม่หล่น
ครับ
นะ เอาช่วยกันทำมาหากินนะครับตรงนี้
ได้ แอดมินแอดมิน
ถ้าบ่าวนิพนธ์มานะสบายเลยโอนไปแล้วนะคะเมื่อกี้ให้ลืมให้ดูสลิป
<laughs> ใช่ใช่ ครับ
ไป
มาเปล่าดูยัง
สลีปเขายังครับเจ๊
ลืมไปเลย
เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย
เราไม่เอาเสียงมันยังก็ไม่พูดละ
ว้า เพราะว่าสีเลี้ยงแห่งงาม
นั่นล่ะ
วับอุ้ย
ไม่ยังดอกเมา
ป้ายทะเบียน
รถค่าขายไม่เป็นยังดอก
ค่าขาย ท่านได้เบิดเด้
เปลือกดูเปลือก
นะ
บางไหมเปล่า
เปลือกบางอันนี้แยกใช่ไหมเนี่ย ลูกเนี้ย มุมนี้นะครับ โอ้ แดดก็ร้อน กล้องก็ร้อน ว้า สอง
อ่อนไหมพ่อค้า
ครับ
อ่อนไหม
ไม่อ่อนสิ แต่มันจะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะ
เป็นลูกกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม ใช่ครับ
นี่ดิคือบางงามใช่ปะ ไปเปลี่ยนลูกสุดท้ายพี่ได้ไหมไม่สวยไหม
แถม
เดี๋ยวค่อยแพ็คเอา
อะไรลูกเนี้ย
มาเปลี่ยนลูกใหม่ให้
มันออกจะไม่สวย
มันเหลืองไม่มาก
อันนี้ลู
โทษกัน
กค้าเอากรอบนอกนุ่มในใช่ไหมลูกเนี้ย
อันนี้ใหญ่ไปไหมพี่
ใหญ่ ใหญ่ไป
ใหญ่ไป
ที่บ้านก็มีสองคน
อ๋อ
กินไม่หนักเหมือนบ้านนี้อ่ะ
<laughs>
มาเอาลูกนี้แหละ
เดี๋ยวดูเนื้อก่อนครับ เห็นไหมลูกเฮียบอกว่าไม่ถูกใจสีไม่สวย
นี่ มันต้องเนื้อแบบนี้
นะโอ้โห
อ่ะเมื่อกี้เท่าไหร่ไม่รู้ลูกสุดท้าย
2 โล
29
2 โล
อันนี้2 โล 9เอาใหม่
เพิ่ม
พี่เพิ่มหน่อยได้ไหม
3 ขีดได้
สามขีด
เพิ่มมา3 ขีด
60 บาท
นะ
ไปถึง60 บาท
ไม่ถึง
57 บาท57 บาท
ครับ
ถ้าลูกไหนไม่ดีไม่ให้ไปหรอกเราเช็คดูไปเรื่อยๆก่อนไง
ครับใช่ใช่ พ่อค้าก็เฮียรักก็แกก็ ดูปอกไปด้วยนะครับผม
บอกไปด้วยดูไปด้วย
ครับดูสีไปด้วย
สุดท้ายก็ไม่ดีไม่ต้องเอาไป
ครับ นี่ยืนหนึ่งเรื่องรับประกันนะครับผม ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังนะครับผม
โอนไปแล้วนะ
จ้า
ครับขอบคุณครับ
อย่างเงี้ยเนื้อร่อน กินเนื้อไม่ติด
นี่
นี่ครับผม ไม่ดีเปลี่ยนให้เลยนะครับลูกค้า กับร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทอง รามคำแหง166ตลาดธารกรแยกที่4นะครับผม นี่
สวยกว่า
สวยสวย
โอ้ยร้อน
โอ้โห
วันนั้นมันกินกาแฟหอมแล้ว ไม่ได้กิน เรื่อง
กี่เม็ด
มารอบนั้น ไม่ได้กิน
เม็ดหายอ๋อบางเม็ด <laughs> สวยครับ
อ้าวดูใกล้ๆหรือเปล่า
แต่ตอนเนี้ย
นึกว่าไรเม็ด
สายยาละลายแล้ว
โอเคครับผมไรเม็ดไรเม็ด
นี่ไรเม็ดครับ <laughs>
นึกว่าเม็ดหาย
ไปถึงก็น่า
อันนี้โอเคนะจ๊ะ
เป็นสายยา หมดแล้วล้าง
มาเลยนะครับวันนี้ทุเรียนเยอะอยู่นะครับลูกค้า มา ว้า ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
หมดไปเรียบร้อย4ลูกนะครับคิวเนี้ย จัดเต็มไปเลยทีเดียว นี่นะครับมาเลยนะครับผมกับร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะครับผม พิกัดรามคำแหง166 ตลาดธารากรแยกที่4นะครับผม วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ190 บาทนะครับ มีทุเรียนสวยๆทุกลูกทุกเนื้อเลือกได้เลยนะครับผมเลือกชิมได้เลยนะครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็อย่าลืม เข้าไปกดสั่งในแฟนเพจร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองได้เลยนะครับ มีการอัปเดตราคาทุกวันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ FC สวัสดีครับ